สวัสดีครับ ผมเฮียอูไอมูกินะครับ วันนี้เราอยู่กับ Toyota Alphard รุ่น สี่สิบ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดเลย ตัวเนี้ยเป็นรุ่น X ทางไอมูกิออกมา มีติดตั้งอุปกรณ์อะไรไปบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมนะครับ โอ้โห นั่งสบายเลยนะแอม
อุ้ย วี ไอ พี เรามันสบายจริงๆนะเฮียนะ แต่โดยปกติเนี่ย Alphard สี่สิบ เขาก็เป็นเบาะ วี ไอ พี มาอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ โดยปกติอะครับ Alphard รุ่นอื่นๆนะครับ จะเป็นภายในห้องโดยสารจะเป็น เจ็ด ที่นั่ง แต่ตัวใหม่ตัวเนี้ยเป็นสี่สิบ
อ๋อ
รุ่น X ตัวล่าสุดเลย
อืม อืม
เป็น แปด ที่นั่งนะครับ เดี๋ยวติดตั้งอะไรไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ
รับรองสบายจริง
อ่า เรามาเริ่มกันที่ตอนคนขับนะครับ Alphard สี่สิบ ตอนคนขับเรามีติดตั้งอะไรบ้างครับแอม
ที่เห็นเห็นเลยนะคะ นั่นก็คือเปลี่ยนหนังใหม่จากเดิมเป็นผ้านะคะ เราก็เปลี่ยนเป็นหนังใหม่สีแทนนะคะ และที่สำคัญเป็นหนังมูก้าดูราเทคที่มีเฉพาะที่ไอมูกิค่ะ
โอ้ มูก้าดูราเทคคืออะไรครับแอม
มูก้าดูราเทคนะคะ จะเป็นหนังนะคะ ที่มีความทนทานเหมือนกับหนังแท้ Nappa นะคะ เผลอๆทนกว่าหนังแท้ด้วยนะคะ อันเนี้ยจะมีความเนียนเรียบนะคะ หนังสามารถหายใจได้ระบายความร้อนได้ดีค่ะ
แล้วการรับประกันเป็นยังไงบ้างครับแอม
ต้องบอกเลยนะคะ ว่าตัวนี้รับประกันสูงที่สุดเลยนะคะ เพราะรับประกันถึง สี่ ปีหรือ แสนสองหมื่น กิโลเมตร ระยะใดระยะหนึ่ง สูงที่สุดในทุกสเปคที่เรามีเลยค่ะ
โอเค เยี่ยมเลยครับ เดี๋ยวเรามาอีกหนึ่งรายการนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลย ก็คือตัวนี้จะเป็นทรงเบาะ Alphard สี่สิบ รุ่น Pro นะครับ ซึ่งปกติจะมีรุ่น Pro กับรุ่น Max รุ่น Max จะเป็นรุ่นท็อปสุด แต่ตัวนี้จะเป็นรุ่น Pro นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้า แปด ทิศทาง แปด ทิศทางเนี่ยก็คือจะมีพักน่องขึ้นลงไฟฟ้า เอนนอนขึ้นลงไฟฟ้า เดินหน้าถอยหลังเป็นระบบไฟฟ้า และสามารถปรับระดับตัวเบาะนั่งขึ้นลงได้อีกสองตำแหน่งครับผมระบบนวดนะครับ ตัวนี้เป็นระบบถุงลมนะครับ มีทั้งหมด สิบ จุดนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเยอะเลย แล้วก็จะมีพวกสามารถปรับลมอุ่น ลมเย็นนะครับ แล้วก็มี Zero Gravity มี Memory Seat นะครับ อย่างด้านข้างเนี่ยก็จะมีตัวสามารถชาร์จเป็น Type C แล้วก็มี ยู เอส บี ด้วย เดินทางไปไหนมาไหนเนี่ย ออปชันนี้ค่อนข้างจะสำคัญเลย แล้วก็มาต่อกันตัวที่วางแก้วนะครับ ตัวที่วางแก้วเนี่ยสามารถวางน้ำวางขวดน้ำวางแก้วน้ำเนี่ยในการเดินทางได้สบายเลย อย่างด้านข้างตัวเนี้ยจะเป็นที่วางมือถือนะครับ แล้วก็เป็น wireless charger ด้วยครับในตัว ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานนะครับ เราสามารถแกะออกตัวนี้ได้ แล้วก็สามารถเก็บเสียบด้านข้างได้เลยครับผม เรามาต่อกันอีกหนึ่งออปชันนะครับ ตัวนี้จะเป็นโต๊ะพับหลังเบาะนะครับ ตัวเนี้ยทั้งดีไซน์ทั้งวัสดุค่อนข้างจะพรีเมียมเลยนะครับ ตัวเนี้ยสามารถตั้งทำงานได้นะครับผมกินข้าวได้ มีที่วางแก้วนะครับ มีที่วางมือถือเป็นตัว wireless charger ด้วยนะครับ และที่สำคัญรุ่นเนี้ยถาดตัวเนี้ยจะสามารถปรับองศาของตัวถาดได้ ซึ่งรุ่นทั่วไปหรือรุ่นเก่าก่อนหน้าเนี่ยจะไม่สามารถปรับองศาพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันที่ตัวนี้เป็นที่วางเท้า ตัวที่วางเท้าเนี่ยก็สามารถปรับสเต็ปได้เช่นกัน วัสดุแข็งแรงพรีเมียมครับ ไม่ต้องห่วง นี่ครับ ปรับได้หลายองศาเลย แล้วก็มาอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ตัวโต๊ะพับหลังเบาะรุ่นเนี่ยสามารถโหลดแอปนะครับ เราสามารถเปลี่ยนสี เปลี่ยนไฟการวิ่งของจังหวะตามเสียงเพลงของรถได้เลยนะครับ เรามาต่อกันอีกหนึ่งออปชันนะครับ ตัวบันไดไฟฟ้าตรงรุ่นของ Alphard สี่สิบ รุ่น X นะครับ เดี๋ยวให้น้องแอมช่วยสาธิตให้ฟังครับ
ค่ะบันไดไฟฟ้าของทางเรานะคะ คุณลูกค้าดูได้เลยค่ะ จะพับกางพับเก็บแบบอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับการเปิดปิดประตูเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวแอมจะ test ให้ดูค่ะ นี่รับน้ำหนักได้มากถึง สามร้อย กิโลเลยนะคะ แถมทั้งยังมีแผ่นกันลื่นค่ะ ด้านใต้นะคะ เราจะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ และย้ำอีกนิดนึงอะค่ะ ของเราเนี่ยเป็นแบบตรงรุ่นนะคะ ไม่ต้องเจาะตัวถังไม่ต้องทำให้รถเสียหายค่ะ และทางเรารับประกันสูงถึง หนึ่ง ปีเลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหานะคะ และอยากแต่งรถให้กับรถของท่านนะคะ อยากแนะนำไอมูกิเลยค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยมีช่างผู้เชี่ยวชาญมีประสบการณ์มากว่าหลายปีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ Alphard นะคะ หนึ่งศูนย์ สองศูนย์ สามศูนย์ สี่ศูนย์ หรือ Majesty Commuter นะคะ หรือรถ Mini เอ็ม พี วี อย่าง Kia Gen สาม Gen สี่ Step Wagon หรือรุ่นไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่ท่านสนใจนะคะ ทางเรายินดีดูแลและให้คำแนะนำค่ะ